สวัสดีค่ะ พี่พิมพ์น้องป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์กลับมาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะกลับมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ 20 นะคะธันวาคม 2563 ซึ่งตรงกับวันอาทิตย์สีแดงแดงนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะในวันพรุ่งนี้เป็นวันหยุดนะคะพี่น้องหยุดทุกคนเนื่องจากว่าพี่น้องนะคะทั้งหมดรวมถึงป้าหมอด้วยมีหน้าที่ที่จะต้องไปใช้สิทธิ์นะคะพี่น้องค่ะนะ เลือกตั้งนั่นเองค่ะนะ เลือกตั้งอบจนะคะพี่น้องค่ะนะ ในรอบรู้สึกว่าหลายปีแล้วนะคะพี่น้องคะเรายังไม่มีการเลือกตั้งเลยเนาะก็คือประมาณ8ปีได้นะถ้าจำไม่ผิดนะคะพี่น้องคะนะยังไงแล้วพี่น้องที่ใช้สิทธิ์ได้ก็จะต้องไปใช้สิทธิ์ให้ได้นะคะพี่น้องคะนะเลือกตัวแทนของจังหวัดของตัวเองนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะโอเคแต่ยังไงแล้วเนี่ยเราก็จะต้องไม่ประมาทในการใช้ชีวิตประจำวันนะคะพี่น้องนะเรามาดูว่าในวันพรุ่งนี้เราจะต้องระมัดระวังเรื่องอะไรเป็นพิเศษก่อนหน้านี้ป้าหมอได้ลงคลิปนะคะดูดวงนะคะ12 ปีนักกษัตริย์นะคะเป็นรายเขาเรียกว่าเป็น1ไตรมาสนะคะคือ3เดือนนั่นเองค่ะพี่น้องท่านไหนที่ยังไม่ไปรับชมก็เริ่มรับชมได้เลยนะคะรู้สึกว่าจะลงไป4นักกษัตริย์แล้วนะคะพี่น้องค่ะนะ รับฟังรับชมเพื่อเป็นแนวทางได้รู้สึกว่าจะออกมาดีมากเลยเนาะในปี 2564 นะคะพี่น้องค่ะนะโอเคค่ะรู้สึกว่าจะถึง พี่น้องปีเถาะแล้วนะคะพี่น้องนะ4นักกษัตริย์แล้วให้พี่น้องไปรับฟังรับชมได้เลยค่ะพี่น้องค่ะค่ะวันอาทิตย์นะคะในวันพรุ่งนี้จะต้องระมัดระวังอะไรเป็นพิเศษนะคะพี่น้องค่ะเอาละพี่น้องวันอาทิตย์ แน่นะคะน่าจะตรงอยู่นะคะพี่น้องค่ะนะพี่น้องวันอาทิตย์นี่ชัดตริก ก็คือเราไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะเนี่ยเกี่ยวกับกฎหมายเข้ามาด้วยนะพ่อหมอก็จะทำนายไปในแนวนี้นะคะแล้วก็เดินทางเนี่ยบางท่านก็เดินทางนะคะเนี่ยเดินทางออกนอกพื้นที่ไป ก็อาจจะกลับบ้านนะคะบ้านต่างจังหวัดหรืออย่างไรเนี่ยนะพี่น้องวันอาทิตย์ก็ไปละนะเลือกตั้งนะคะพี่น้องค่ะนะและระมัดระวังนะคะพี่น้องค่ะในวันพรุ่งนี้เรื่องของว่าเราจะมีเรื่องที่ไม่ใครที่จะดีสักเท่าไหร่กับบริวารซึ่งอาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ หรือผู้ที่มีอำนาจนะคะพี่น้องค่ะยังไงแล้วพี่น้องวันอาทิตย์ระมัดระวังเรื่องอารมณ์เป็นพิเศษนะคะในวันพรุ่งนี้ถ้าเดินทางใช้รถส่วนตัวก็เช็ค เขาเรียกว่าเช็คสภาพรถให้ดีนะมีความรู้สึกว่าเราอาจจะ มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของรถราหน่อยหนึ่งนะคะพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะ ทำนายเรื่องเดียวค่ะก็คือเรื่องของการทำหน้าที่ค่ะในวันพรุ่งนี้นะคะ และก็มาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษพี่น้องวันอาทิตย์เรื่องอะไร ยังไงแล้วเราก็จะต้องทำงานค่ะนะบางท่านก็ยังทำงานอยู่หลังจากที่เราไปใช้สิทธิ์แล้วนะคะพี่น้องคะนะยังคงมีพลังพี่น้องวันอาทิตย์เริ่มดีขึ้นแล้วล่ะนะคะโดยเฉพาะเรื่องของกิจการและก็การงานนะคะอันนี้โอเคค่ะพี่น้องคะไม่มีอะไรเนาะมาดูเลขนำโชคค่ะมี17แล้วก็11นะคะ17แล้วก็11นะคะพี่น้องวันอาทิตย์วันจันทร์บ้างนะคะ
ต่อไปมาดูพี่น้อง
สำหรับพี่น้องวันจันทร์ดูนะคะทำนายโดยรวมบอกว่า ในวันพรุ่งนี้นะคะ ในวันพรุ่งนี้นั้นก็ ในวันพรุ่งนี้นะคะมีในลักษณะว่าใครรอเงินอยู่นี่ก็จะได้เงินนะคะพี่น้องขานะ แล้วก็คิด ทำอะไรก่อนหน้านี้และได้ลงมือทำไปแล้วบางส่วนก็จะประสบความสำเร็จนะคะพี่น้องขาด้วยไพ่เทพแห่งเวทมนต์ ก่อนหน้านี้พี่น้องวันจันทร์สาหัสสากันนะเพราะหมอทำนายไปในทางที่ดีสำหรับไพ่10ดาบก็คือหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยเสนียดจัญไรไม่มีหนักหนักหนักมากนะคะพี่น้องขานะและมันถึงเวลาที่มันจะจบสักทีหนึ่งนะสำหรับพี่น้องวันจันทร์นะคะอย่างนี้นะ และในวันพรุ่งนี้ในเรื่องการเงินดีมากมายเลยค่ะพี่น้องค่ะนะให้พี่น้องวันจันทร์นะประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงินและก็การงานนะคะในวันพรุ่งนี้นะและมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไรนะคะ โครงการอะไรก็แล้วแต่ที่คิดเอาไว้ในหัวนะคะมีการขยับขยาย ในส่วนของ เจ้าหน้าที่ตำแหน่งงานหรือในส่วนของกิจการพี่น้องวันจันทร์ก็สามารถที่จะขยับขับเคลื่อนได้เลยนะคะพี่น้องค่ะนะสำเร็จนะคะด้วยราชาไม้เท้านั่นเองค่ะ มาดูเลขนำโชคค่ะมี109แล้วก็1นะคะ109แล้วก็1นะคะพี่น้องวันจันทร์ค่ะ ต่อไปมาดูพี่น้องวันอังคารบ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันอังคารเป็นแบบไหนดูกันนะคะ ก่อนหน้านี้ก็เครียดหนักอยู่เห็นไหมคะเนี่ยไม่สบายด้วยพี่น้องวันอังคารนะตั้งแต่วันพรุ่งนี้จริงๆแล้วอ่ะดีมา2วันติดๆแล้วนะคะพี่น้องวันอังคารนะและคิดว่าดีตลอดละค่ะนะหลังจากที่เราเครียดเราวิตกกังวลและณขณะนี้พี่น้องวันอังคารบางท่านยังเครียดอยู่นั้นก็หยุดนะคะหยุดเครียดได้แล้วนะในวันพรุ่งนี้สำเร็จนะสมบูรณ์แบบทุกเรื่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานเรื่องการเงินเรื่องของบริวารเรื่องของทรัพย์สินก็แล้วแต่นะคะด้วยไพ่ The World ค่ะพี่น้องค่ะค่ะและมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไรนะคะ นะคะนี่ไพ่ยิปซีทักพิเศษว่าอะไรก็แล้วแต่ที่พี่น้องคิดเอาไว้เนี่ยมัน Hanged Man เนี่ยนะคะแล้วก็7ถ้วย พี่น้องต้องคิดในสิ่งที่เป็นไปได้นะคะแล้วก็ลงมือทำ สักหนึ่งเรื่องสองเรื่องเนี่ยก็ยังดีนะคะ ถ้าเราคิดมากเรื่องตั้ง7เรื่องนี้แล้วก็ไม่ได้ทำนี่เราก็จะจิตตกแล้วก็มันล้มเหลวยังไงไม่รู้นะคะพี่น้องวันอังคาร ฉะนั้นแล้วป้าหมออยากจะให้พี่น้องวันอังคารคิดน้อยๆหน่อยนะคะพี่น้องนะ นี่ก็คือความคิดนั่นเองค่ะมาดูเลขนำโชคค่ะ1 2แล้วก็3แล้วก็7นะคะ1 2 3แล้วก็7ค่ะ พี่น้องวันอังคารค่ะต่อไปมาดูพี่น้องวันพุธกลางวันสำหรับพุธกลางวันนั้นเนี่ยบอกว่า
นะคะ
นะพุธกลางวันนั้นก่อนหน้านี้ฝืดเรื่องเงินนะคะพี่น้องค่ะนะ ฝืดเรื่องเงินมากมายนะและแกคิดว่าน่าจะแก้ปัญหาได้แล้วในวันพรุ่งนี้เดินทางนะทำกิจทำการนะหรือไม่ก็อาจจะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งในอย่างนี้ก็ได้นะและก็มีความรู้สึกว่าเราปรับเปลี่ยนแปลงนะคะบางเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องที่อยู่อาศัยหน้าที่การงานแต่ว่าเป็นไปในทางที่ดีนะคะพี่น้องค่ะนะส่วนในเรื่องการเงินก็ยังคงที่จะต้องระมัดระวังอยู่เพราะว่าขึ้นไพ่เทมเมอเรนนั้นเนี่ยยังคงเป็นเงินหมุนอยู่นะคะพี่น้องวันพุธกลางวันนะคะ ฉะนั้นแล้ว เงินหมุนก็ดีกว่าที่เงินไม่เข้า ให้พี่น้องวันพุธกลางวันนะคะบริหารจัดการเรื่องของการเงินเข้านะคะและก็ไม่ต้องไปตึงเครียดกับมันมากนักนะคะ โอเคค่ะและมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไร ในวันพรุ่งนี้ได้เงินค่ะพี่น้องค่ะนะชัวร์ๆเนาะได้เงินนะเขาบอกว่าจะมีเด็กนะบริวารซึ่งอายุน้อยกว่าเราเนี่ย นำช่องทางในเรื่องของการเงินมาให้พี่น้องวันพุธกลางวันค่ะพี่น้องค่ะ โอเคเลยค่ะ มาดูเลขนำโชคค่ะมี51 14นะคะ51แล้วก็14ค่ะพี่น้องวันพุธกลางวันไปมาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้างนะคะสำหรับพุธกลางคืนนั้นเอาละ มีความรู้สึกว่ามีปัญหากับบริวารคนรัก <laughs> นะคะนี่ก็คืออย่างนี้นะและถ้ากรณีเดียวนะ ป้าหมออยากจะบอกว่า เป็นเรื่องคำพูดนะ ไม่ได้ดังใจเราหนึ่งละแล้วก็มีความรู้สึกว่าเราไม่โอเคกับคนรักหรือบริวารลูกหลานของเราและถ้าเกิดว่าทะเลาะกันนั้นเนี่ยเขาบอกว่าเป็นเรื่องไร้สาระนะคะพี่น้องค่ะนะเนี่ยมันเป็นเรื่องไร้สาระนะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับคำพูดซะมากกว่านะในวันพรุ่งนี้พี่น้องวันพุธกลางคืนระมัดระวังเรื่องคำพูดนะคะพูดน้อยๆหน่อย เราก็จะได้ไม่ผิดใจกันกับบริวารค่ะในวันพรุ่งนี้แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มคลี่คลายไปในทางที่ดีในทุกเรื่องแล้วก็พรุ่งนี้เดินทางจริงๆด้วยนะคะพี่น้องค่ะนะไปแก้ปัญหาไปจัดการเนี่ยนะน่าจะไปเลือกตั้งนี่แหละนะสำหรับ6ดาบนะบางท่านก็อาจจะไปโรงพยาบาลก็ได้หมอนัดนะคะพี่น้องแต่ ไม่น่ากลัวนะคะสำหรับไพ่6ดาบนั้นก็คือหมายความว่าก่อนหน้านี้เรามีปัญหาอุปสรรคอะไรก็แล้วแต่นะณต่อไปนี้มันก็คลี่คลาย ไปในทางที่ดีด้วยเงื่อนเวลานั่นเองค่ะพี่น้องค่ะค่ะและมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษพี่น้องวันพุธกลางคืนเรื่องอะไรน่าสำเร็จกิจค่ะพี่น้องค่ะนะสำเร็จกิจแล้วก็บางท่านก็โชคดีในเรื่องของ อาหารการกินล่ะในวันพรุ่งนี้นะคะ <laughs> นะคะ1ถ้วยนะคะทุกอย่างนั้นบริบูรณ์ขึ้นคือพี่น้องวัน เลขนำโชคค่ะมี16แล้วก็615 16แล้วก็61นะคะพี่น้องวันพุธกลางวันกลางคืนค่ะ ต่อไปมาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีบ้างพี่น้องวันพฤหัสบดีนะ
สำหรับนะคะ
พี่น้องวันพฤหัสบดีนั้นเนี่ยปรากฏว่า นะ เริ่มที่จะปล่อยวางเนี่ยเห็นไหมคะนี่อย่างงี้คะที่ผ่านมานั้นเข้าใจชีวิตมากยิ่งขึ้นนะใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังและเป็นสมถะสมดุลนะคะในวันพรุ่งนี้หลายท่านยังคงทำงานทำภารกิจอยู่นะคะและมีปัญหาอุปสรรคในเรื่องของการงานนะคะแต่ทั้ง7ดาบและ10ดาบมาอยู่ร่วมกันนั้นเนี่ยเหนื่อยหน่อยนะคะพี่น้องค่ะนะพี่น้องวันพฤหัสบดีแต่สำเร็จนะคะ เราจะต้องอดทนนะอดทนให้ถึงที่สุดนี่ถ้าเป็นแบบนี้นี่เขาบอกว่าอย่ายอมจำนนนะคะพี่น้อง <laughs> ใช้ได้ดีมากเลยค่ะสำหรับ7ไม้เท้าแล้วก็10ไม้เท้า ในวันพรุ่งนี้นะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีสมมุติว่า ลงเลือกตั้งว่าอย่างนั้นนะคะในส่วนของท้องถิ่น <laughs> ที่เราจะต้องไปเลือกไปใช้สิทธิ์กันเนี่ยนะใครที่ เขาเรียกว่าเป็นตัวแทน ของประชาชนนะจังหวัดนั้นๆเนี่ยป้าหมอคิดว่าเนี่ยหายเหนื่อยละนะสำเร็จนะคะพี่น้องค่ะนะและก็มีพี่น้องซึ่งเป็นFC ป้าหมอเนี่ยนะเป็นพี่น้องของพวกเราเนี่ยก็มีหลายคนที่ ลงเลือกนะคะเป็นตัวแทนเนี่ยก็ขออวยพรนะตอนนี้เลยนะคะพี่น้องค่ะนะ <laughs> ให้ได้ตำแหน่งนะคะ ให้ลื่นไหลนะคะให้ประสบความสำเร็จนะคะพี่น้องค่ะนะโอเคค่ะเอาละและมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไรค่ะ ทักพิเศษว่าในเรื่องของการเงินก็ดีนะคะพี่น้องค่ะนะในเรื่องของการเงินก็ดีในวันพรุ่งนี้ใครที่ยังทำภารกิจยังขายของอยู่นะคะยังเปิดกิจการอยู่ยังทำงานอยู่ก็มียอดเงินเข้ามานะคะพี่น้องค่ะนะและก็โชคดีนะมีเงินเข้ามือนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะมาดูเลขนำโชคค่ะมีเลข9มีเลข7มีเลข1มีเลข3นะคะมีเลข9มีเลข7มีเลข1แล้วก็มีเลข3นะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะ ต่อไปมาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างนะคะ
น้องวันศุกร์สำหรับ
ทำแบบไหนดูกันค่ะ พี่น้องวันศุกร์ค่อนข้างที่จะตึงเครียดนิดนึงนะคะพี่น้องค่ะนะที่ผ่านมานะและก็ในวันพรุ่งนี้มีความรู้สึกว่าใจใหญ่ไปหน่อยนึง <laughs> ในลักษณะว่าการเงินเข้ามา แล้วก็มองยอดเงินอยู่ เงินกองอยู่ข้างหน้า เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเราได้ลงมือทำนะคะ ในสิ่งที่เราคิดเอาไว้เนี่ยจะประสบความสำเร็จนะคะพี่น้องค่ะนะ ก็คือจะมียอดเงินเข้ามา พี่น้องวันศุกร์คิดจะลงทุนทำอะไรนั้นเนี่ย ก็ให้ศึกษาข้อมูลให้ดีนะคะ อย่างนี้เขาบอกว่ามองอะไรง่ายๆนะ เป็นสายเปย์นิดนึงเนาะ แล้วก็ใจดีเกี่ยวกับเรื่องของเงิน ใจดีทุกเรื่องเนี่ยสำหรับราชาถ้วยนะคะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเราใจดีเกินนะ โดยที่ไม่มีเหตุผลนะคะ เราก็จะเดือดร้อนนะ เอานี้เตือนนิดเดียวค่ะพี่น้อง นอกนั้นไม่มีอะไรนะคะ แล้วมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไร ราชาเหรียญนะคะ พี่น้องวันศุกร์ในวันพรุ่งนี้มีคนช่วยเหลือเรื่องเงิน มีนายทุนนะคะ แล้วก็มีเงินเข้ามานะ ใครที่ทำ ยอดเงินเอาไว้และมันยังไม่ได้เนี่ยในวันพรุ่งนี้ก็จะได้ยอดเงินเข้ามาแน่นอนนะคะ พี่น้องค่ะนะ มีคนสนับสนุนเรื่องของเงินทุนนะคะ พี่น้อง ฉะนั้นพี่น้องวันศุกร์ในวันพรุ่งนี้ดีค่ะ มาดูเลขนำโชคค่ะ มี27แล้วก็11นะคะ27แล้วก็11นะคะ พี่น้องวันศุกร์ค่ะ ต่อไปมาดูพี่น้องวันสำหรับพี่น้องวันเสาร์เป็นแบบไหนดูกันค่ะ
เสาร์บ้าง
พี่น้องวันเสาร์ ก่อนหน้านี้เรื่องการเงินดีมากมายเลย ดีหมดเลยค่ะ ในวันพรุ่งนี้นะทำภารกิจเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ แล้วก็ขยันมากมายนะคะ รวมถึงว่าเหนื่อยแล้วก็ไม่ได้ดังใจกับบริวาร อันนี้ก็ไม่น่ากลัวนะคะ เป็นเรื่องปกตินะ แล้วก็มียอดเงินเข้ามา พี่น้องวัน เสาร์สามารถที่จะแก้ปัญหาเรื่องของการเงินได้แล้วนะคะ ใน วันพรุ่งนี้นะคะ มียอดเงินมีการงานนะคะ เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ และก็ประสบความสำเร็จนะคะ พี่น้องค่ะ โอเคเลยค่ะ ไม่ทำนายมาก <laughs> และก็มาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไรค่ะ ยังคงระมัดระวังเรื่องของอารมณ์อยู่นะคะ อะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันไม่ได้ดังใจกับเรานะ ทุกเรื่องหรอกนะ อย่างเช่นเนี้ย ราชินีไม้เท้าอย่างเงี้ยไม่ได้ดังใจกับบริวาร ทำงานอยู่คนเดียว บริวารไม่ค่อยที่จะช่วยเหลือ เราก็เนี่ยมีความรู้สึกว่าเครียดๆนะ แล้วก็ไพ่ใบนี้นะ ถ้ามีลูกหลานนะ วัยรุ่นเนี่ย ก็บอกว่าจะสร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องวันเสาร์หน่อยนึงนะคะ <laughs> เอาอย่างนี้นะ เขาคือเด็กดื้อ เขาเรียกว่าเด็กดื้อนะ เอาจิตใจตนเองนะคะ มาดูเลขนำโชคค่ะพี่น้องค่ะ มีเลข 81 แล้วก็ 11 นะคะ 8111 นะคะ พี่น้องวันเสาร์ค่ะ ค่ะ ฉะนั้น ป้าหมอขออวยพรให้พี่น้องของหมอทั้ง 8 วันเกิดนะคะ กินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็ใช้ชีวิตประจำวันอย่างไม่ประมาท กาดไม่ตกนะคะ พี่น้องค่ะนะ ค่ะ ดูแลตัวเองด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ